ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีและชุดสืบสวนภูธรจังหวัดอุทัยธานีนำหมายจับศาลตามไล่ล่าจับกุมพระฤทธิไกรคำศรีทาอายุห้าสิบสามปีในข้อหากระทำอนาจารเด็กและพรากผู้เยาว์เหตุเกิดที่สำนักสงฆ์คลองเคียนหมู่ที่หนึ่งบ้านคลองเคียนตำบลทองหลางอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีติดกับชายป่าห้วยขาแข้งซึ่งเป็นเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงกันยายนปีนี้ จากการลงพื้นที่สำนักสงฆ์คลองเคียนพบพระอาจารย์สายยันหัวหน้าสำนักสงฆ์ได้พาผู้สื่อข่าวไปดูกุฏิด้านหลังชายป่าซึ่งพระฤทธิไกรได้พาเณรทั้งสองคนอายุสิบสี่ปีมาพักอาศัยอยู่ทราบว่าในห้องนอนมีพระฤทธิไกรอาศัยนอนอยู่กับเณรคนหนึ่งส่วนที่หน้าห้องก็มีเณรอีกรูปหนึ่งกางมุ้งนอนอยู่คนเดียวในช่วงกลางคืนพระฤทธิไกรได้ออกมาจากห้องนอนเพื่อออกมาหาเณรที่อยู่หน้าห้องและทำอนาจารอย่างต่อเนื่องด้านเณรผู้เสียหายเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตนพักอาศัยอยู่กับญาติเนื่องจากพ่อแม่ไปต่างจังหวัดวันหนึ่งมีเพื่อนมารับไปเที่ยวหาพระฤทธิไกรเมื่อนั่งคุยสักพักก็จะขอตัวกลับแต่ทางพระได้นำมีดอิโต้มาข่มขู่ไม่ให้กลับจึงได้นอนพักอยู่ที่วัดเขาแหลมนานถึงสองสัปดาห์ หลังจากนั้นพระฤทธิไกรได้ติดต่อกับพระหัวหน้าสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งให้พาตนเองและเพื่อนไปบวชเณรที่วัดประดู่ยืนอำเภอลานสักจากนั้นได้นำตนพร้อมกับเพื่อนไปอยู่ที่สำนักสงฆ์คลองเคียนจนกระทั่งมาเกิดเรื่องอนาจารขึ้นกับตน หลังจากนั้นทางพ่อแม่ของเณรอีกคนมารับจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังและขอให้ไปบอกกับญาติๆของตนซึ่งต่อมามีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลแม่เปิ่นพบกับพ่อและญาติได้มารับจากนั้นเขาแจ้งความกับตำรวจสภ.ห้วยคดกระทั่งขอศาลออกหมายจับพระฤทธิไกรและอยู่ระหว่างการไล่ล่าจับกุมตัวมาดำเนินคดี สำเนาทองศรีรายงาน ตำรวจสภ.คลองใหญ่พร้อมกู้ภัยสว่างตราดเขตอำเภอคลองใหญ่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันบนถนนสายคลองใหญ่หาดเล็กหมู่ที่สามบ้านหาดศาลเจ้าตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยที่เกิดเหตุรถยนต์โดยสารสองแถวสีฟ้าสายตราดแหลมกลัดมีคนขับคือนายโสรถเรืองขณะอายุหกสิบแปดปีชนกับรถยนต์กระบะโตโยต้าสภาพรถทั้งสองคันได้รับความเสียหาย ด้านนายโสรถคนขับรถโดยสารสองแถวเล่าว่าตนรับแรงงานชาวกัมพูชาพากันมาเช่ารถของตนไปส่งที่ชายแดนบ้านหาดเล็กจำนวนทั้งหมดสิบสี่คนเพื่อไปต่อใบแรงงานหลังจากเสร็จธุระขากลับเมื่อถึงที่เกิดเหตุได้มีรถยนต์กระบะจอดไฟขอทางอยู่ริมทางตนจึงได้ชนเขาอย่างจังโดยนายโสรถอ้างว่ามองไม่เห็นรถคู่กรณีจนทำให้ผู้โดยสารที่เป็นแรงงานกระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บห้ารายส่วนอีกเก้ารายอาการปลอดภัย วิเชียรม่วงศรีรายงาน นายปุณรัตนาน้ำอายุหกสิบหกปีและชาวบ้านในหมู่บ้านวังขอนแดงหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อนุรักษ์การทอผ้าไหมการเลี้ยงหม่อนไหมและผลิตเส้นไหมนำออกสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศจนกลายเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดพะเยา โดยมีการอนุรักษ์การเลี้ยงหม่อนไหมและผลิตเส้นไหมแบบครบวงจรไปจนถึงการผลิตเส้นไหมการทอผ้าไหมและการตัดเย็บสำเร็จรูปกระทั่งกลายเป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อ โดยนายพูนรัตน์กล่าวว่าได้เลี้ยงหม่อนไหมไว้ภายในโรงเรือนปิดหลังบ้านจำนวนห้าสิบกระด้งจะใช้เวลา ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า วันตัวหม่อนไหมก็จะเข้าฝักเป็นดักแด้หลังจากนั้นก็จะนำไปสาวเป็นเส้นไหมโดยได้ปลูกต้นหม่อนเพื่อจะนำไปเลี้ยงตัวไหมวันละสามมื้อ โดยตัวหม่อนที่นำเส้นไหมออกแล้วก็จะแยกขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ส่วนเส้นไหมนั้นจะขายกิโลกรัมละ หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งแต่ละเดือนนั้นสามารถสร้างรายได้ให้แต่ละหลังคาเรือนตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนบาทโดยชุมชนบ้านวังของแดงแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเพียงหนึ่งเดียวที่เลี้ยงหม่อนไหมและผลิตเส้นไหมคุณภาพออกสู่ตลาด จนได้รับความเชื่อถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปคุณภาพและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดพะเยา ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน ชาวบ้านสามอำเภอในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้รับผลกระทบจากน้ำเน่าเสียและร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนเนื่องจากน้ำเน่ามีสีดำส่งกลิ่นเหม็นไม่สามารถใช้ในการทำเกษตรเลี้ยงปลารวมถึงกบที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ได้ตายหมดซึ่งสามพื้นที่ประกอบไปด้วยพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานีได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลบางช้างและตำบลบางปรอกอำเภอสามโคกได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลบางโพเหนือ และที่อำเภอลาดหลุมแก้วได้รับผลกระทบในพื้นที่คูบางหลวงรวมระยะทางกว่าสี่กิโลเมตร โดยมีนายอาคมเฉลียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโพเหนือ นายเกริกพลบัวทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบางหลวงนายสมบัติมะหมัดเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางคูหลวงพร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบได้มารวมตัวกันโดยมีว่าที่ร้อยตรีธีรพันธ์สมบูรณ์ปลัดอำเภอสามโคกเข้ารับเรื่องร้องเรียนเพื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบและแก้ไขซึ่งเบื้องต้นพบว่าน้ำในคลองบางโพมีสีดำและส่งกลิ่นเหม็น ทางด้านนายมนเรืองฝอยผลอายุเจ็ดสิบปีเกษตรกรผู้เลี้ยงกบกล่าวว่าปัญหานี้มีมานานแล้วกว่าสิบปีได้ร้องเรียนมาตลอดแต่ไม่เคยเข้ามาดูแลอย่างจริงจัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจแล้วก็บอกว่าน้ำไม่เสียซึ่งตนเลี้ยงกบไว้ สามหมื่น ตัวตายไปแล้ว หนึ่งหมื่น กว่าตัวจึงอยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่มาดูแลปัญหาของประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วย ทางด้านว่าที่ร้อยตรีธีรพันธ์สมบูรณ์ปลัดอำเภอสามโคกกล่าวว่าในส่วนของอำเภอสามโคกได้รับเรื่องไว้แล้วพร้อมที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขตามขั้นตอนซึ่งจะติดตามเรื่องนี้ตลอดไม่ให้เรื่องเงียบหายไปเนื่องจากชาวบ้านต้องเผชิญกับปัญหานี้มานานถึง สิบถึงสิบห้า ปี สนชัย คล้ายแก้วรายงาน นายสุรัตน์เข็มนาคนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการจังหวัดนครนายกพร้อมพลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพันเอกอภิชาติมีธัญญากรรองผอ.รมน.จังหวัดนครนายกพร้อมกับคณะร่วมแถลงข่าวประเพณีใส่บาตรเพื่อพ่อเก้าสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ใส่บาตรเพื่อพ่อเก้าต่อด้วยความศรัทธาประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จัดขึ้นที่เขื่อนขุนด่านปราการชลโดยมีภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมงาน โดยกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคมโดยในช่วงเช้าเวลา หกนาฬิกาพระภิกษุพร้อมกันบริเวณพิธีมีการเริ่มพิธีสงฆ์ถวายจตุปัจจัยเพื่อรับศีลรับพรเวลา เจ็ดนาฬิกาเริ่มกิจกรรมใส่บาตรแด่พระสงฆ์ส่วนช่วงเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเริ่มกิจกรรมก้าวเดินด้วยศรัทธาตามสันเขื่อนขุนด่านปราการชลรวมระยะทางไปกลับ เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร จากนั้นจะมีพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมชมการแสดงดนตรีโดยศิลปินแฮมเมอร์เต็มวงส่วนในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคมจะมีการแสดงของศิลปินวงดนตรีชื่อดัง สมบัติเนินใหม่รัชชานนท์เนินใหม่รายงาน